โรงเรียนวัดท่าบัวทอง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นางรุ่งศรีใจเอื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาววรรณพรอยู่พันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน ประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน บุคลากรวิทย์คณิต โครงการครูคลังสมองจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนวัดท่าบัวทองจัดการศึกษา สอง ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา จำนวน เก้า ห้องเรียน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนระดับปฐมวัย จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน นักเรียนระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบห้า คน จากผลการประเมิน รายงานการประเมินของสถานศึกษา ตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอก ของสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน รอบที่ สี่ ภายใต้สถานการณ์โควิด มีผลการประเมินในระดับดี ทั้งการศึกษาระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้นำข้อมูลผลการประเมินมาปรับปรุง แก้ไข และวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามคำแนะนำของคณะกรรมการ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการประเมินตนเองดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านร่างกายที่ดี ส่งผลให้การประเมินพัฒนาด้านร่างกาย เจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านร่างกายที่ดี สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ สาม ปีต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ สามารถสร้างผลงานตามจินตนาการได้ ส่งผลให้การประเมินพัฒนาด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ สามารถสร้างผลงานตามจินตนาการได้สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ สาม ปีต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โดยมีการส่งเสริมด้านการฟัง การพูด การสื่อสารโต้ตอบ ส่งผลให้นักเรียนกล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็นได้เหมาะสมตามวัย ส่งผลให้การประเมินพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ สาม ปีต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมยามเช้าในสถานศึกษา และกิจกรรมที่ส่งผลให้นักเรียนมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส กล้าแสดงออก ปรับตัวเข้ากับสถานศึกษาใหม่ได้เหมาะสมตามวัย ส่งผลให้การประเมินพัฒนาด้านอารมณ์และจิตใจ สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ สาม ปีต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม มีการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ส่งผลให้การประเมินพัฒนาด้านสังคมและคุณธรรม สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ สาม ปีต่อเนื่อง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร โรงเรียนวัดท่าบัวทอง จัดการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนระดับดีขึ้นไปร้อยละร้อย สูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัดท่าบัวทองได้จัดกิจกรรมที่มุ่งปลูกฝังให้ผู้เรียนพลเมืองที่ดี โรงเรียนวัดท่าบัวทองเป็นโรงเรียนคุณธรรมสามดาว มีกิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ทุกวันศุกร์ จัดค่ายยุวชนคนคุณธรรมเป็นประจำทุกปี มีกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรม ให้นักเรียนแต่ละชั้นได้มีโอกาสนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมของแต่ละชั้นเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมสถาบันชาติและพระมหากษัตริย์ ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย รักชาติผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การเรียนการสอนรายวิชาหน้าที่พลเมือง และการป้องกันการทุจริต ฝึกให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน ทุกเช้าผู้เรียนมีหน้าที่ทำความสะอาดตามเขตรับผิดชอบของตนเอง ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะพึงประสงค์ของผู้เรียนในระดับดีขึ้นไปร้อยละร้อย และสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนวัดท่าบัวทองได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากห้องเรียนมาบูรณาการกับชีวิตประจำวัน ผ่านกิจกรรมสืบเสาะตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับประถมศึกษา การสร้างบ้านจำลอง และควบคุมการเปิดปิดไฟแบบอัตโนมัติ ผ่านบอร์ดสมองกลฝังตัวคิดไบต์ กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในการเข้าร่วมแข่งขันทางวิชาการ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ระดับดีขึ้นไปร้อยละ แปดสิบ เจ็ดจุดสามหก และสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษาพัฒนาเด็กปฐมวัย ระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนวัดท่าบัวทอง มีกระบวนการดำเนินงานตามหลักการ พี ดี ซี เอ มีเป้าหมายในการดำเนินงานอย่างชัดเจน ตามวิสัยทัศน์และพันธกิจ โดยใช้โครงการและกิจกรรมเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติงานประจำปี และตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบายทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนวัดท่าบัวทอง มีการบริหารจัดการของผู้บริหารที่มีคุณภาพครอบคลุมงานทั้งสี่ด้าน โดยมีกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจไว้อย่างชัดเจน ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ตามความต้องการของชุมชน นโยบายของรัฐ และต้นสังกัดทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาให้เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมและเป็นผู้นำทางวิชาการในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยดำเนินการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา จากการจัดการเรียนการสอน มีการสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน และผู้ปกครอง นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสม สอดคล้อง และความต้องการของผู้เรียน และชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ และยังบูรณาการโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ทุกรายวิชา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงกับความรู้ความสามารถหรือคุณวุฒิ และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมทั้งระบบออนไซต์และออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครูและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีกระบวนการนิเทศการศึกษา มุ่งแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียน การสอนอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคนิคการนิเทศการสอน เป็นปัจจัยหลักบนพื้นฐานของสัมพันธภาพแห่งการร่วมคิด ร่วมทำ พึ่งพา ช่วยเหลือ ยอมรับซึ่งกันและกัน ให้เกียรติและจริงใจต่อกัน ระหว่างผู้นิเทศและครูผู้สอน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดท่าบัวทอง มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนผลิตสื่อให้ครอบคลุมการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนวัดท่าบัวทอง มีอาคารสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอต่อผู้เรียน และมีการพัฒนาปรับปรุงอาคาร สถานที่และสิ่งแวดล้อม ดำเนินงานตามแผนทุกด้าน เพื่อบำรุงรักษาอาคารสถานที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนวัดท่าบัวทอง มีแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติต่างๆ และการจัดสวัสดิการ โดยมีอาหารเสริมนม อาหารกลางวันที่เหมาะสม สะอาด ปลอดภัย มีระบบกรองน้ำดื่มให้กับนักเรียน มีห้องน้ำ ห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะอย่างพอเพียง ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน ครูให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยการให้คำปรึกษาเบื้องต้น และการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการเฝ้าระวัง พิจารณา คัดกรองเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือกับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายและมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนวัดท่าบัวทอง มีโครงการระดมทรัพยากร เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างมีมาตรฐาน โดยมีชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง หน่วยงานภายนอก เข้าร่วมกันพัฒนาโรงเรียน เช่น วัดท่าบัวทอง ที่ว่าการอำเภอโพธิ์ประทับช้าง โรงพยาบาลโพธิ์ประทับช้าง สถานีตำรวจภูธรโพธิ์ประทับช้าง เทศบาลโพธิ์ประทับช้าง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์ การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตร และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรการศึกษา โดยเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย โดยมีการจัดตารางกิจวัตรประจำวันของเด็กปฐมวัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม รู้จักการเข้าสังคม และเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียน โดยวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง ผลงานเด่นระดับปฐมวัย โรงเรียนวัดท่าบัวทอง ผ่านการประเมินการรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย และได้รับรางวัลเหรียญทองการปั้นดินน้ำมัน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ครูผู้สอนมีการออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยโรงเรียนวัดท่าบัวทองมีหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะพึงประสงค์ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนวัดท่าบัวทองมีการจัดประชุมความเห็นชอบการใช้หลักสูตรของคณะกรรมการสถานศึกษาทุกปี มีการวัดแววผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครบ แปด ด้าน ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทางโรงเรียนและชุมชนได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมคุณธรรมและกล้าแสดงออกของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูทุกคนมีการวัดผลผู้เรียนตามสภาพจริงที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและหลากหลาย ช่วยให้ครูได้ข้อมูลเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียน และปรับการสอนให้เหมาะสมกับระดับความเข้าใจของผู้เรียน ระบบการส่งต่อติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยระบบ ซี ซี ที รายงานผลการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เมื่อเปรียบเทียบกราฟมีผลดังนี้ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การใช้เทคโนโลยีและการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เมื่อเปรียบเทียบกราฟปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลดังนี้ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การตรวจสอบประเมินผลผู้เรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการวัดประเมินผลของผู้เรียน เมื่อเปรียบเทียบกราฟปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลดังนี้